วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน วันนี้เล่นกับเล่น เจ็ดจะตามเข้ามา ที่จริงอ่ะเราไม่พูดอะไรนะมาก่อนเราไปไทยนะ เก่งเก่งเก่ง เข้ามา เอาอย่างนี้ก่อนก็แล้วกัน แต่เราไม่ได้เปิด อะไรล่ะ มาเล่นกันนะทุกคน อาฮิ คน ข้างบนดีกว่าข้างบน รู้สึกจะพูดนะตูบู มันโบ ต้องได้สักทีสิ ตัวนึง ไม่ใช่ มันไม่เกินเองคือมันก็ เราเห็น เฮ้ย ไปใช่ไหมโอเคเพื่อนจัดการได้ ชิวอุ้ยขอบคุณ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 มากเลยอ่ะ คนนี้น่ารักจุง ชอบซื้อไปแล้ว เดี๋ยวเราไปขอบคุณเพื่อนกัน ขอบคุณเสร็จแล้วก็ไป แล้วนี่คานทำไมล่ะ คานทำไมก็ไม่รู้ งั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนตรงนี้ เพราะว่ามันจะเป็นจุดเด่นเกินถ้าขึ้นตรงนั้นอะ แต่ขึ้นตรงนี้มันมีช่องว่างอะเดี๋ยวทุกคน เฮ้ย ศัตรูที่โบ คือตัวนี้แรงนะทุกคนแรงแรงแรงเนี่ยหรอแรงแรงเลยสำหรับเรา เฮ้ยมีเพื่อนตามมาด้วย เอ๊ะเป็นข้าวเหรอ เฮ้ยเพื่อนระวังด้วย เฮ้ยศัตรูขี้โลภอะคน มันศัตรูขี้โลภอะ อะไร เฮ้ยเราไม่ไหวแล้วต้องลงไปแล้ว ไม่ไหวแล้วอุ้ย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  เขามาจากไหนกันนะ ต้องความยากก่อน เมื่อกี้เขายิงผมยังไงอะเนี่ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยยิงกับหัวเลยโห เพื่อนไม่ต้องฉุนนะ ไปเลย ตอนนี้เราใช้นิชาไม่ได้ใช้ นิชาสวยกว่า เฮ้ยเพื่อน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 ทำอะไรอ่ะ โอ้ย เราว่าเขาน่าจะไม่ใช่บอทนะเขาอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่แหละ สู้นะเพื่อนเหลือแค่ตัวเดียวเองตัวเดียววิ่งที่โดนเพื่อนรับหลัง เราก็ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งอะไร ดูดิ งั้นดีส่วนก็แล้วกันดีส่วน อุ้ยอุ้ยมีอะไรกันอยู่ตรงนั้นอะไม่รู้ไม่ควรรู้ไม่ควรรู้เฮ้ยได้ปืนนี้มาด้วยอ่ะปืนที่ชอบ เนี่ยเอ้ยแต่เพื่อนของเพื่อนเหรอของเพื่อนเหรอเดี๋ยว โรยเพื่อนค่ะเพื่อน ของเพื่อนแน่ๆเลยทุกคนเราไม่เอาของเพื่อนดีกว่า เผื่อว่าเพื่อนเขาเผื่ออะไรอ่ะเราลองไม่ตีมันกับสองคนนั้นดีกว่า ศัตรูพวกนี้ที่บุกเขาต้องมาทางตรงไม่ก็ทางอ้อมนี่แหละน่าจะทางอ้อมมากกว่าทางตรง ทางอ้อมแน่นอน100%แต่นางก็ขึ้นข้างไปข้างบนนี่ว่าอะไรเกี่ยวทางอ้อมวะ ไม่มาทางตรงศัตรูพวกนี้ไม่ยอมมาทาง ตรงช่วยด้วยเดี๋ยวอย่ากวน โอ้ย เพื่อน ไม่ได้มาชุบเลย ลืมไปไม่ได้ใช้ skill carry มันก็อยู่นี่กัน ส่วนใหญ่อ่ะคนอื่นๆอ่ะเขามาอัดอ่ะเขาเก่ง <laughs> แต่ผมไม่เก่งอ่ะไอ้ฮิไอ้ ย่อๆให้เพื่อนไปหน่อย ย่อๆๆกราบขออภัยคืออะไรอ่ะ เราไม่เสียฐานะ เฮ้ยเราเห็นว่าเห็นนะ เฮ้ยมันต้องใช้ทางอ้อมแน่เลยดัก คนดักครับ พวกนี้ขี้บุกพวกนี้ต้องมาแน่นอน100%นะ ถ้าไม่100%ไม่รู้จะว่า เอ๊ะ เจอศัตรูโอเค เจอศัตรูแล้ว อยู่ไหนล่ะ มันอยู่ไหนที่ศัตรูเนี่ยอุ้ย
First blood.
ซุ่มโจมตีจากข้างหลังเฮ้ยตอนนี้ศัตรูโคตรได้เปรียบเลย แต่ยังไงเราก็ต้องไปช่วยเพื่อนว่ะ โอ้ไม่ว่าเราจะตายหรือไม่ตายก็ตามก็ไปช่วยก่อน ทำไมชื่อคนนี้มันแปลกๆ อย่าเลยนะ อุ้ยเราต้องเดินหลบให้ทันก่อนไม่งั้นเราตายแน่เดี๋ยวเลือดไม่พอ นี่แล้วห้ามผมกันนิดเดียวเองอ๋อพวกมันอยู่ข้างบนกันหมดเลยฮาบรีว่าโอ้ ไม่มันแม่นจริงอ่ะทุกคน เฮ้ย ที่พันแค่กล่องเดียวเนี่ย เพื่อนเดี๋ยวมันโดนวงบีบมันลงมาแล้วตัวหนึ่งแน่ๆอ๋อเราไม่ได้เปิดใหม่ด้วย ตากรรมมาแล้วอุ้ยมันได้เปรียบมันได้เปรียบพูดเลย อุ้ย เลือดไม่พอค่ะทุกคน โอเคเราระบุ ไปแหละเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> เดินไปเห็นตอนหน้าอย่างนี้ไม่รู้อีกแล้ว เดี๋ยวนะ เก็บไปเลย เข้ามาเลย ค่ะ เดี๋ยวต้องไปสนใจเพื่อน จะอ้อมก็ไม่ได้ตอนนี้มีแค่ทางเดียวฆ่าเลย มาดูกันครับ ว่าคะแนนจะเท่ากันไหมถ้าเราออกตัวก่อนมันไม่ดีนะ แล้วเราจะเอาอะไรดีอ่ะ ปืนนี้ก็ได้ ไอวอล ต้องเยอะๆหน่อย กระโดดเป็นลิงจอย ที่จริงอะแรงไดมอนด์ก็เกือบจะขึ้นแรงแดงได้แต่ว่าถ้าทุกคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำให้มันขึ้นแรงแดงจบๆไปล่ะ เพราะว่าอะไรงั้นเหรอขึ้นเรือรถอยู่นั่นน่ะแหละ ไม่ยอมไม่ให้ขึ้นสักทีอะแรงไม่ยอมให้ขึ้นทุกคนมันต้องบุกมาให้เลยอะเอ้ย กำแล้วว่ะ กำ เสียวไส้อะเสียวว่าจะโดนอะตะกี้นะคือจะไม่อะ โอ้ ใช้ตัว101ตาย เอ๊ะอะไร ตาย ไม่ชอบแย่งของเพื่อนหรอ เอ๊แสดงว่าต้องมีตัวที่เหลือต้องใช้ปืน อุ้ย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 มันมีคำว่าเพื่อนเพื่อนอย่าทุบนะเฮ้ยเพื่อน อย่านะเฮ้ยอย่า อย่า เฮ้ยเพื่อนนี่ก็ห้ามอะไรไม่ได้
Double kill.
ไอ้ข้างหลังอะไรเนี้ยมันส่งมาเพื่ออะไรกันแน่ เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งทำลายของมันจะดีกว่าได้ ไปแล้ว คนนี้เขาก็มีเหมือนกันอุ้ยไม่จบ ใช้โอกาสเลยค่ะ อย่าลืมนะเหลืออีกแค่2ตัวอีก2มันกระโดดมาข้างๆ
Triple kill.
โอ้ เออ มาเล่นกันคุย อะไรดี จะพูดได้เอาอะไร อะไรไม่รู้ เอาแล้วก็ปืนชาร์จด้วยเอาไปชาร์จคนดีกว่า เด็กเด้อต้องโดดอะไรฮะเดี๋ยวจะโดน ถีบ อะไรเรานี่นะ ทำแรงไปหน่อยนะคะอภัยด้วยนะ ภาษาวัยรุ่น วัยรุ่นไม่เอ็ด ใช้ปืนนี้ดีกว่า ตะกี้เนี่ย มันเหมือนเห็นอันนี้ด้วย มันแบบไม่ เพื่อน เรากลัวแล้ว อุ้ย อุ้ยแบบเกิดนี่ว่า เพื่อน นี่จะฆ่าตัวนี้ตายตายซะตายซะ เดี๋ยวแล้วเขามาอยู่ในทำไมอ่ะ มันไม่ใช่เพื่อนกันใช่ไหม อะไร จะพูดอะไรนักหนาเพื่อน
ตกแต่ง
ตอนสุดท้ายค่อยมาพูด
ไม่ใช่
อุ้ย
ใช่ไหม
ไหลโดนจอรอโดนใจแบะ อะไร ได้ก็ได้แค่นี้ไม่รู้ทำไปอะไร
6 คิวกัน
เอา